เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะจ๊ะวันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเกม Zone4 อีกแล้วสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เป็นคอนเทนต์แรกของเดือนเลยนะครับสำหรับเกม Zone4 ก็ไม่มีอะไรมากเวลาเปิดเดือนใหม่มาเนี่ย เราก็จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการเติม Zone4 เติมกี่บาทได้กำไรกี่บาทเติมเท่านี้มันจะได้กำไรไหมเติมโปรนี้จะได้กำไรเท่าไหร่สำหรับคนที่อยากหาแนวทางในการไปเป็นพ่อค้ารับกด DE หรือว่าอยากเติมไปเล่นเองแล้วก็อยากรู้ว่าเอ๊ะเดือนนี้เติมแล้วจะกำไรหรือเปล่าหน้าอะไรอย่างนี้ผมก็จะมาทำคลิปแบบนี้ให้ดูทุกๆเดือนเพราะว่าในเกม Zone4 เนี่ยแต่ละเดือนก็จะมีการจัดโปรโมชั่นในการเติมเงินนะครับผมให้เราเนี่ยเติมเงินเข้ามาแล้วก็จะได้ของไอเทมตามโปรโมชั่นนั้นๆที่เขาจัดขึ้นมานะสำหรับเดือนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าถ้าเติม Zone4 เนี่ย 10,000นะครับเราจะได้กำไรกี่บาทสำหรับโปรเดือนนี้ที่มันมีอยู่นะตอนนี้นะครับผมแต่เดือนนี้เนี่ยไม่มีโปร Affiliate ว่ะมีแต่โปรการเติมเงินแล้วก็ได้ไอเทมตามโปรนั้นๆเลย น่าจะกำไรไม่ค่อยเยอะหรือไม่กำไรไม่รู้ต้องมาลองคำนวณกันอีกทีนึงแต่ผมคิดว่ากลางเดือนเขาน่าจะมีการอัปเดต โปรโมชั่น Affiliate เข้ามานะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อน ผมพูดผิดไม่ใช่โปรโมชั่น Affiliate โปรโมชั่น Accumulate Accumulate นี่คือการเติมยอดสะสมแต่ว่าในเดือนนี้มันไม่มีมันก็จะมีแค่โปรเติมเงินเดี๋ยวเราไปดูกันทีละโปรว่ามีโปรอะไรบ้างนะครับผมไปนี่โปรแรกของเดือนนี้เลยก็คือจะเป็นโปรJune to Pay นะฮะสแกนเติมรับไอเทมแบบชุ่มๆคุ้มฉ่ำๆรับหน้าฝนนะฮะก็จะมีประมาณนี้เติมเริ่มต้นที่50บาทเติมด้วย QR code นะครับผมมันจะมีโปรหลักๆคือเติมด้วย QR code กับเติมด้วยบัตรต่างๆไม่ว่าจะเป็นบัตร EX Cash หรือว่าShopee Pay บัตรเครดิตบัตร True Money อะไรอย่างนี้ก็เติมได้นะฮะบัตร True Money เติมไม่ได้แล้วตอนนี้แต่เป็นการเติมด้วย True Money Wallet แทนนะ ใครที่ไปซื้อบัตร True มาก็ ต้องเติมเข้าไปในแอป True Wallet ก่อนถึงจะเติมเกม Zone4 ได้นะครับมันเติมตรงๆเลยไม่ได้เหมือนสมัยก่อนแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่โปรอันนี้กันก่อน June to Pay เนี่ยสแกนรับแบบชุ่มๆช่ำๆอะไรเงี้ย โปรนี้จะถึงวันที่15นะครับผม วันที่1ถึงที่15แต่ผมคิดว่าหลังจากวันที่15เนี่ยเขาน่าจะอัพโปรเกี่ยวกับการเติมเงินเข้ามาใหม่น่าจะเป็นโปรเกี่ยวกับพวกaccumulate เนี่ยแหละเนาะไม่รู้ต้องรอดูกันอีกทีนึงเดี๋ยววันที่15ถ้ามีโปรใหม่เข้ามาเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงว่าเติมแล้วคุ้มหรือเปล่าสำหรับโปรนี้ก็จะเป็นการเติมด้วย QR code นะครับผมคือถ้าคุณอยากได้รับไอเทมโปรนี้คุณก็เติมเข้าไปเลยเติมเป็น QR code เท่านั้นนะฮะเติมด้วยช่องทาง QR code เท่านั้นไอเทมก็จะมีตามนี้ครับผมเติม 1,000 2,000 3,000 เนี่ย 5,000 แล้วก็ 10,000 บาทสูงสุดจะอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับผมใน คลิปนี้เราจะมาพูดถึงการเติมด้วย เติมด้วยเงิน 10,000 บาทนะครับผมด้วย QR code กับบัตรนะฮะอ่ะเราตั้งโจทย์ไว้แล้วใช่ไหม10,000 บาท ถ้าเราเติม 10,000 บาทปุ๊บ เราก็จะได้ DE 115,000 เอ้ย 1,150,000 แต่ถ้าแล้วเราก็จะได้ไอเทมตามนี้ครับผมจากที่เราเติมไป 10,000 บาทได้ที่ขุด 2 หัว เอ้ยที่ขุด 3 หัว 2 อัน ตกปลา 3 หัว 2 อัน แล้วก็ ORB บล็อกบวก 10ถึง15 1 อัน Untouched Attack 1 อัน แล้วก็ตั้งร้าน 7 วัน 1 อันแบบพรีเมียมนะครับผม ส่วนโปรโมชั่นอีกอันหนึงก็คือ Top Up Bonus Reward นะครับผม โปรนี้จะเติมด้วยบัตรEX Cash บัตรเครดิต บัตรเดบิต แล้วก็ Shopee Pay เลือกเอาช่องทางไหนช่องทางหนึ่ง แต่ถ้าที่ผมแนะนำคือเติมด้วย EX Cash จะคุ้มที่สุดแล้ว โปรนี้ก็ถึงวันที่ 15 เช่นกันทำไม 2 โปรนี้มันแค่ครึ่งเดือนวะ ผมคิดว่านะ หลังจากวันที่ 15 เขาน่าจะมีโปรใหม่เข้ามา ก็ถ้าใครที่ยังไม่ได้เติมในเดือนนี้ อยากจะเติมก็ลองดูวันที่ 15 ก็ไม่เสียหายอะไรนะครับผมว่าจะมีโปรเข้ามาไหม แต่ถ้าถึงวันที่ 15 แล้วไม่มีโปรอะไรเข้ามาเลยเนี่ยคือยากแล้วคือถ้าเติมเนี่ยไม่กำไรแน่นอนนะ <laughs> บอกเลยอ่ะโปรนี้ก็จะมีเติมสูงสุดอยู่ที่ 5,000 บาท เพราะว่าบัตรสูงสุดมันอยู่ที่ 5,000 บาทนะ ก็จะได้ของตามนี้ 3 อย่างนี้ครับผม ถ้าเติม 5,000 บาทเข้าไปอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการคำนวณจากการเติมโปรด้วย QR code 10,000 บาทก่อน ถ้าเราเติม 10,000 บาทด้วย QR code เนี่ย เราจะได้รับ DE 1,150,000 DE นะครับผม แล้วเราจะเอา 1,150,000 DE เนี่ย ไปซื้อสว่าน 3 หัวได้ 180 อัน แล้วตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวผมขอเช็คราคาแป๊บ อ่ะ ตอนนี้สว่าน 3 หัวอยู่ที่อันละ 32 บาทนะครับผม แล้วก็ Happy Egg เนี่ย จะอยู่ที่อันละ 15 บาทนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาคำนวณกันใหม่ อันนี้ใช้ไม่ได้แล้ว อันนี้เป็นของเดิมนะฮะ สว่าน 3 หัว 32 บาท คูณ 180 อัน เอ้ย ไม่ใช่ 32 บาท คูณ 180 อัน เราจะได้ 5,760 บาท 5,760 5760 นะครับผม ส่วน Happy Egg อันละ 15 บาท เราจะได้ 16 อันนะฮะ 16 คูณ 15 เราจะได้ 240 บาทนะครับผม โอ้ได้น้อยนะ 240 บาท เราก็เอา 240 บาท บวก 5,760 เราจะได้เท่ากับ 6,000 เป๊ะๆเลย โอ้โห นั่นหมายความว่า เราต้องตามทุนอีก 4,000 อ่ะ แล้วคราวนี้ถ้าเราเติม QR code 10,000 บาทเนี่ย เราก็จะได้ของไอเทมโปรโมชั่นตามนี้ครับผม นี่ อ่ะเดี๋ยวเรามาคำนวณทีละอย่างเนี่ยผมไปดูราคาแป๊บนึง อ่ะโอเคผมคำนวณราคาออกมาแล้วประมาณนี้ครับผมถ้า triple metal เนี่ยเราจะได้2อัน28บาทคูณ2ก็จะเท่ากับ56บาทนะครับผม ผมดูแล้วไม่น่าได้ทุนว่ะในโปรโมชั่นของเดือนนี้แต่ก็เดี๋ยวลองคำนวณดูส่วนอันนี้ก็64นะคำนวณง่ายๆอันนี้อันนึงก็200บาท200อันนี้ก็อันนึงก็380บาทอันทัดนะฮะ380ส่วนนี้ก็65บาทได้อันนึงโหของ เดือนนี้ได้น้อยมากอ่ะมันไม่มีโปรอื่นเหรอเดี๋ยวผมขอเช็คอีกทีนึงผมขอดูแบบ ให้ละเอียดก่อนว่ามันไม่มีโปรอื่นเสริมใช่ไหมนอกจากโปร ไอเนี้ย เพราะว่ามันไม่น่าเป็นไปได้นะที่ผู้เล่นเติมเข้าไปแล้วจะขาดทุนเยอะขนาดเนี้ยอย่างน้อยมันต้องแบบถ้าขาดทุนอ่ะมันต้องขาดทุนแบบ500-600หรือ 1,000 อะไรอย่างเงี้ยแต่นี้มันขาดทุนไปหลายพันเลยนะจากที่ผมยังไม่คำนวณเสร็จนะอ่ะเดี๋ยวขอไปดูอีกทีนึงให้ละเอียดก่อน โอเคผมไปเช็คมาแล้วไม่มีโปรอื่นนอกจากโปรนี้จริงๆว่ะผมคิดว่านะในเดือนนี้ใครที่เป็นพ่อค้ารับกด DE น่าจะ ยังไม่ได้เขาน่าจะยังไม่ได้เติมกันเขาน่าจะรอหลังวันที่15รอดูโปรใหม่ๆ นะครับผมเพราะว่าโปรเดือนนี้ก็ใครอยากเติมก็ลองดูก่อนก็ได้นะฮะถ้าใครอยากเติมเล่นเองก็ไม่ต้องซีเรียสนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองบวกกัน56บวก64บวก200บวก38บวก เอ้ยไม่ใช่56บวก64บวก200บวก380บวก65ก็จะได้765โอ้โห หมายความว่าถ้าเราเติมด้วย QR code เนี่ย เราจะได้ 6,000 เราจะได้ 6,000 บวก 6765 จะเท่ากับ 6,765 ลบด้วย 10,000 งั้นเราจะขาดทุน 3,235 บาทถ้าในกรณี เราจะเติมเพื่อมาเป็นพ่อค้ารับกด DE นะฮะเราจะยังไม่ได้กำไรในโปรโมชั่นของเดือนนี้ ก็ใครที่คิดจะเติม รอหลังวันที่15ก่อนก็ได้รอดูโปรใหม่ผมคิดว่าหลังวันที่15เขาน่าจะมีโปรใหม่มานะครับเพราะว่าไอ้โปรพวกนี้มันถึงวันที่15ผมคิดอย่างนั้นนะยังไงก็ต้องมีโปรใหม่เข้ามามัน โปรเดือนนี้มัน จากที่ดูมันไม่ค่อยคุ้มนะแต่ถ้าเติมเล่นเองไม่ต้องซีเรียสเติมเล่นเอง คุณก็เติมแล้วก็ไปซื้อของที่คุณอยากจะเล่นอยู่แล้วใช่ไหม แต่ว่า จะยังไงยังไงก็ รอดีกว่านะผมว่ารอดีกว่าโอเคเรามาโปรโมชั่นต่อไปเป็นโปรโมชั่นอีกโปรโมชั่นหนึ่งนะครับผมคือโปรโมชั่นนี้ โปรโมชั่นที่เติมบัตร 5,000 คือ Top Up Reward บัตร EX Cash นะครับผมถ้าเราเติม 5,000 บาทเนี่ยเราจะได้ไอเทมตามนี้แต่ว่า งบของเราคือ 10,000 ใช่ไหมหมายความว่าเราจะเติม 5,000 บาทไป 2 รอบ เราก็จะได้ของเซตเนี้ย2เซตเดี๋ยวเรามาคำนวณกัน ของเซตนี้นี่ผมก็คำนวณมาแล้วถ้าเติมด้วยบัตร EX Cash 10,000 บาทเนี่ยเราจะใช้ทุนไม่ถึง 10,000 นะเราใช้ทุน 9,050 บาทเพราะว่าบัตร EX Cash ราคา 5,000 บาท 1 ใบจะราคา 4,525 บาทแต่ถ้าเราซื้อบัตร EX Cash 1 ใบมาราคา 4,525 บาทเติมเข้าไปในเกม Zone 4แล้วเนี่ยเกม Zone 4จะ จะให้มูลค่าบัตรของเราเท่ากับ 5,000 บาท ประมาณนี้น่าจะเข้าใจกันนะ โอเค ก็เราเติมไป 10,000 บาท แต่ว่าถ้าเป็น EX Cash จะได้ DE น้อยกว่าการเติมด้วย QR Code นะครับผมจะได้ 1,140,000 DE ก็ต่างกันประมาณ 10,000 DE 10,000 DE ถามว่าต่างกันเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะครับผมอ่ะ ราคาของเราก็ปรับก่อนนะฮะ ก็ซื้อของได้ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะ ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ 32 ใช่ไหมโอเค เราก็มาคำนวณกันดีกว่า คำนวณ อันแรกก็ 32 คูณ 180 ก็ 5760 5760 เท่ากันเลย แล้วก็อันนี้เท่ากันไหม เฮ้ย แต่ว่าเราซื้ออันนี้ได้ 16 ใบเท่ากันเหรอ ซื้อ Happy Egg ได้ 16 ใบเท่ากันเหรอ ไม่อยากจะเชื่อ ถ้างั้นน่าจะได้ 6,000 เท่ากัน ถ้างั้นน่าจะได้ 6,000 เท่ากันเลย นะครับ 6,000 เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะได้ของจากโปรโมชั่นในการเติมบัตรใช่ไหมบัตร EX 2 ใบก็จะได้ไอเทม 2 ชุด เราก็จะมาคำนวณนี้ จอบเบ็ด 3 หัวเนี่ย28 บาท ทับ 28 แล้วก็อันนี้ 200 บาท แล้วก็อันนี้ 380 โอเค ประมาณนี้ครับผม แล้วก็เอามาคำนวณกัน แต่ก็ยังขาดทุนอยู่ดีนะ ผมว่านะ 28 คูณ 2 56 อ่ะ บวกอันนี้ไปอันละ 200 มี 2 อัน 400 แล้วก็บวกอันนี้ไป 760 เท่ากับ 1,216 บาท 1,216 บาท อ่ะ เท่ากับ 1216 นะครับผม คราวนี้เราก็เอามาบวกกับ 6,000 ก็เท่ากับ 7,216 ลบ 1 ลบ 9,050 เพราะว่าเราใช้ทุนแค่ 9,050 ในการเติม 10,000 เท่ากับขาดทุน 1,834 บาท หมายความว่า ถ้าใครอยากจะเติมจริงๆอ่ะ ก็แนะนำเป็นบัตร EX Cash ก่อนดีกว่าในเดือนนี้นะ ถ้าอยากจะเติมมันไม่ไหวแล้ว มันจะต้องเติมอ่ะไม่ไหวอ่ะ อยากเติมอ่ะ อดใจไม่ได้แล้ว รอวันที่ 15 ไม่ไหวอ่ะ ก็เติมเป็นบัตร EX Cash น่าจะคุ้มกว่าจากที่ผมคำนวณให้ดูนะครับผม เพราะขาดทุนน้อยกว่า ถ้าคุณเติมเอง อย่างน้อยคุณก็จะได้ไอเทมมาขาย แล้วก็ได้เงิน M ที่เยอะกว่า ถ้าคุณเติมเองนะ เติมเล่นเอง แต่ถ้าคุณเติมกด DE ก็จะขาดทุนแค่ 1,800 แต่ในเมื่อขาดทุนแล้วจะกดมาขายทำไมเล่าในเดือนนี้นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับโปรโมชั่นของเดือนนี้มันก็มีอยู่ 2 โปรนะ แต่ว่า 2 โปรนี้ก็น่าแปลกใจที่ทำไมถึงวันที่ 15 ทำไมกันนะ หรือว่าจะมีโปรใหม่ ผมคิดว่าแบบนั้น เดี๋ยวเรารอมันหลังวันที่ 15 อีกทีนึง เราค่อยมาดูโปรใหม่ว่า เขาจะจัดโปรอะไรให้เราเติมได้คุ้มหรือเปล่านะครับ ผมว่าต้องมียังไงต้องมีแน่นอน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปในเพียงเท่านี้เลยกัน ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะฮะ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตาม รับชมวิดีโอใหม่ๆของ channel เราสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย